会能可以แปลว่าสามารถ แต่ใช้ในบริบทที่แตกต่างกัน อ่า ตัวแรก 会ที่แปลว่าสามารถ ใช้ในกรณีที่มีทักษะหรือเคยผ่านการเรียนรู้มา
วะ วะ วะวะ
ทำสิ่งนั้นได้อาจเทียบกับภาษาไทยว่าแปลว่าเป็น อ่า เช่นตัวอย่างเช่น我会做饭ฉันทำกับข้าวเป็น อ่า ต่อมา能จะแปลว่าสามารถเหมือนกัน ทำใดเอ่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จในสถานการณ์นั้น หรือใช้ในกรณีที่มีการวัดระดับความสามารถ เช่น ตัวอย่างก็คือ你今天能来我家吗วันนี้เธอมาบ้านฉันได้ไหม อ่า ต่อมาตัวสุดท้าย可以ที่แปลว่าสามารถ จะใช้ในกรณีที่ได้รับอนุญาต ให้สามารถทำสิ่งนั้นได้ เช่น我可以进去吗ฉันสามารถเข้าไปได้ไหม หรือ我可以进去家吗ฉันสามารถเข้าบ้านคุณได้ไหม อ่า เดี๋ยวตอนนี้ค่อยมาทำกันในสัปดาห์หน้า แต่พี่ก็จะให้หนูแต่งประโยควันนั้นอยู่ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมแต่งประโยค
อืม